หายห่วงหรือว่าชิปหายคะคุณอาย
นี่น้องเด็กฝึกงานที่เข้ามาในที่ประชุมสำคัญแบบนี้ได้ยังไงฮะ
เอ้าทำไมฉันจะเข้ามาไม่ได้ล่ะคะ
แกออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกไป นี่เป็นคำสั่ง เดี๋ยวรอผู้จัดการมาสอนงานให้แล้วกันนะ
ได้ค่ะ
ขอโทษครับ
นี่ ทำไมคุณมาช้าจังคะ
โทษทีครับ พอดีผมติดงานลูกค้านิดหน่อย
นี่มันไม่นิดเลยนะคะ นี่มันเกือบ10 นาทีแล้ว นี่ ทีหน้าทีหลังเนี่ยนะ ก็ให้คนอื่นทำแทนบ้าง แล้วเวลาฉันเรียกเนี่ย ก็ให้มาเดี๋ยวนั้นเลย
ได้ครับ แล้วที่เรียกมานี่มีอะไรล่ะครับ
ก็จะมีอะไรสิอีกล่ะ เนี่ย มีเด็กใหม่มา เข้ามาฝึกงาน จะให้สอนงานให้หน่อยอะ แล้วก็สอนตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแอปเปิลนะคะ เป็นมาฝึกงานใหม่อะค่ะ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
งั้นก็ดูหน้าร้านไปก่อนแล้วกันนะ
ได้ค่ะ
นี่เธอ มาเก็บโต๊ะนี้หน่อยสิ มาเก็บโต๊ะนี้หน่อย
เออแป๊บนึง
นี่ ลูกค้าเช็คบิลแล้วทำไมชักช้าลีลาจังเลยฮะ
คือว่าแป๊บนึงนะคะคุณผู้จัดการ
ก็ฉันบอกให้เก็บตรงนี้ก่อนไง
เดี๋ยวจะมีลูกค้ามาเหรอคะ
นี่ บอกให้ทำก็ทำจะถามทำไมฮะ
เออค่ะ
แล้วก็ทำความสะอาดด้วยล่ะเดี๋ยวแฟนจะมาทานที่นี่ แล้วก็ทำทุกอย่างให้มันเรียบร้อยด้วยนะ
ค่ะ หัวหน้าคะหัวหน้าคะ
ว่าไงเปิ้ล
คือว่าผู้จัดการเนี่ยมีสิทธิ์ทานอาหารที่ร้านได้ด้วยเหรอคะ
มันเป็นเรื่องปกติแหละ เขาชอบทำส่วนลด 50% แล้วก็หลอกร้านว่าเป็นลูกค้าประจำ
แต่ว่าแบบนี้มันโกงร้านชัดๆเลยนะคะ
แล้วใครจะว่าอะไรเขาได้ล่ะ ร้านเนี่ยเขาใหญ่ที่สุดนะ
เออจริงเหรอคะ
จริงสิ พี่ว่าเปิ้ลอย่าพูดเยอะนะ ถ้าไม่อยากตกงาน
ค่ะ
ไปทำงานได้แล้ว
ค่ะ คุณผู้จัดการต้องการสั่งอะไรเหรอคะ
ยังก่อนอะ ฮัลโหลค่ะเจมส์ ค่ะ อ๋อจอดรถอยู่เหรอคะ ได้ค่ะ ค่ะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเอาน้ำเปล่ามาสองที่ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวรอแฟนฉันเข้ามาแล้วค่อยสั่ง
ได้ค่ะ สักครู่นะคะ
อ่ะเจมส์
อ่ะมาแล้วครับ สั่งอาหารยังครับเนี่ย
รอคุณสั่งอะค่ะ
อืผมว่าจะสั่ง lobster หน่อยครับ
ขอโทษนะคะ
ครับ
นี่ ตายแล้ว เด็กฝึกงาน นี่แกทำน้ำเปียกใส่แฟนฉันหมดแล้วเนี่ย แกรู้ไหมว่าเสื้อผ้ารองเท้าแฟนฉันเนี่ย ราคาเท่าไหร่
เออ ไม่รู้อะค่ะ
หยุดพูดมากเลย แล้วก็ไปเช็ดให้แฟนฉันเดี๋ยวนี้
อ่ะคุณครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรได้ไงคะ ต้องสั่งสอนค่ะ ขอโทษนะคะที่รัก พอดีว่าเด็กมาฝึกงานใหม่อะค่ะ ก็เลยทำอะไรไม่ค่อยเป็นซุ่มซ่ามแบบนี้ละค่ะ
หยุดนะเปิ้ล ไม่ต้องทำ ผู้จัดการครับ ทำไมถึงต้องทำขนาดนี้อะครับ
ไม่ให้ทำเหรอ งั้นนายก็ทำแทนสิ หรือว่าจะให้ฉันหักเงินเดือน เอาสิ
ได้ครับ เดี๋ยวผมทำแทน ขอผ้ามา
เออแต่ว่า
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวก่อนค่ะ มีเรื่องอะไรกันเหรอคะ ฉันน่ะเป็นเจ้าของร้านเองค่ะ
ก็เด็กฝึกงานนี่สิคะ เทน้ำหกใส่ลูกค้าคนสำคัญของทางร้านนะคะบอส ดิฉันก็เลย ให้เขาเนี่ยเช็ดรองเท้าเพื่อเป็นการรับผิดชอบอะค่ะ
งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ ฉันน่ะต้องขอโทษแทนพนักงานคนนี้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นการตอบแทนคุณลูกค้าที่มาใช้บริการร้านอาหารของเรานะคะ ฉันน่ะให้กินฟรีทั้งโต๊ะเลยค่ะ ไม่คิดตังค่ะ สั่งได้เต็มที่เลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ไปพวกเธอสองคนมีอะไรก็ไปทำกันได้ละ
ครับ
ค่ะ
งั้นอายก็ดูแลลูกค้าต่อแล้วกันนะ
ค่ะ
เดี๋ยวบอสจะไปทำงานข้างในก่อน ขอตัวกันนะคะ
ครับผม
เห็นไหมล่ะคะ ฉันบอกละว่าเราก็ได้กินฟรี
สุดยอดเลยครับที่รัก
ฉันขอบคุณพวกเธอทั้งสองคนนะที่มาร่วมประชุมกับฉันในวันนี้ ฉันมีเรื่องจะแจ้งให้ทุกคนทราบ
เรื่องเพิ่มเงินเดือนเหรอคะบอส
นั่นไง ก็เพราะมีพนักงานแบบเธอนี่ไงเอะอะนิดเอะอะหน่อยก็จะขึ้นเงินเดือน ร้านถึงไปไม่รอดไง ฉันน่ะขายหุ้นไปแล้วล่ะ
จริงเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ ฉันน่ะขายหุ้นให้คุณหญิงเมวดีเจ้าของร้านเพชรแกสนใจที่จะทำร้านอาหาร
อ้าวมดมาแล้วเหรอ
ค่ะคุณผู้หญิงคะสวัสดีค่ะ
มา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 นั่งนั่งนั่ง
ค่ะ คุณผู้หญิงคะมดเนี่ยขอขอบคุณคุณผู้หญิงมากๆเลยนะคะที่ให้มาพบนะคะ เวลาของคุณผู้หญิงเนี่ยเป็นเงินเป็นทองด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกมด เราน่ะคนกันเองว่าแต่มดน่ะมีอะไรว่ามาเลยจ้ะ
คือว่าตอนนี้นะคะทางร้านของฉันนะคะขาดสภาพคล่องนะคะเอาง่ายๆนะคะคือร้านกำลังจะเจ๊งนะคะคุณผู้หญิงฉันก็เลยจะมาขอยืมเงินคุณผู้หญิงนะคะ
ไม่ต้องยืมหรอกจ้าเอาอย่างนี้ไหมล่ะ มดอ่ะขายร้านให้ฉันเลยดีกว่า พอดีว่าลูกสาวฉันอ่ะจะกลับมาจากเมืองนอกอาทิตย์หน้าเนี่ย
อ๋อค่ะ
เผื่อว่าฉันจะได้มีอะไรเขาทำเผื่อว่าเขาจะชอบจ้ะ
ได้เลยค่ะคุณผู้หญิงถ้าอย่างนั้นนะคะก็ลองให้ลูกสาวน่ะไปฝึกงานที่ร้านได้เลยนะคะแล้วก็ไปพบกับผู้จัดการที่ร้านได้เลยค่ะ
ว่าแต่ว่ามดจะเอาเท่าไหร่ล่ะ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกค่ะคุณผู้หญิง5 ล้านนะคะ
ได้จ้ะเดี๋ยวฉันให้10 ล้านเลยนะจ๊ะ
โอ้จริงๆเหรอคะคุณผู้หญิง อ่ะพูดถึงก็มาพอดีเลยคุณหญิงคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาค่ะมาค่ะนั่งตรงนี้เลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเดี๋ยวนั่งตรงนี้ก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะเชิญเลยค่ะ นี่ Eye of เจ้านายคนใหม่ของพวกเธอคุณหญิงเมวดีเจ้าของร้านเพชร
สวัสดีครับ
สวัสดีอีกรอบนะคะ
ค่ะ ฉันมาในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพนักงานทุกๆคนเลยนะคะ ดิฉันมาในฐานะเจ้าของคนใหม่ค่ะแล้วก็เป็นน้องใหม่ค่ะมีอะไรก็ช่วยแนะนำได้นะคะ
ยินดีมากเลยค่ะคุณหญิง ดิฉันเนี่ยจะทำร้านนี้ให้ดีๆยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ
แต่ฉันไม่ค่อยถนัดเรื่องร้านอาหารสักเท่าไหร่เลยค่ะ
โอ๊ยไม่เป็นไรเลยค่ะคุณหญิง ดิฉันเนี่ยเป็นผู้จัดการที่นี่ หายห่วงได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
หายห่วงหรือว่าชิปหายคะคุณอาย
นี่น้องเด็กฝึกงานที่เข้ามาในที่ประชุมสำคัญแบบนี้ได้ยังไงฮะ
ทำไมฉันจะเข้ามาไม่ได้ล่ะคะ
แกออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกไป นี่เป็นคำสั่ง
อะ ถ้าคุณให้เขาออกไปแล้วฉันต้องออกไปด้วยไหมเนี่ย
หมายความว่ายังไงคะคุณผู้หญิง
อ้าวก็เด็กฝึกงานใหม่คนนี้ค่ะลูกสาวของดิฉันเองค่ะ
ฮะ ลูกสาว
ใช่ค่ะ ลูกสาวฉันบอกว่าก่อนที่จะเป็นเจ้าของร้านอาหาร เขาขอมาเป็นเด็กฝึกงานที่นี่ก่อนค่ะ
ฉันโชคดีนะคะที่ได้มาเป็นเด็กฝึกงานที่นี่เพราะว่าจะได้รู้ว่าอะไรที่จะทำให้ร้านเราเจ๊งอย่างเช่นคุณอายอะค่ะ
โอ้ดิฉันขอโทษนะคะขอโทษจริงๆค่ะ
คำขอโทษของคุณนะคะก็คงจะเป็นคำไล่ออกมากกว่า คุณออฟคะเดี๋ยวคุณออฟขึ้นเป็นผู้จัดการแทนคุณอายเลยนะคะ
จริงเหรอครับ ขอบคุณครับ เด็กฝึกงานเอ้ย เจ้าของร้านคนใหม่
ค่ะ เดี๋ยวเชิญได้เลยนะคะคุณอาย
เป็นอะไรหรือเปล่าออฟ ทำไมหน้าดูเครียดๆจัง
บริษัทผมจะเลิกจ้างงานนะ
จริงเหรอ เมื่อไหร่อ่ะ
สิ้นเดือนเนี้ย
อืม ไม่เป็นไรนะออฟ คุณน่ะเป็นคนเก่ง เดี๋ยวคุณก็หางานใหม่ได้ ยิ้ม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  ยิ้มหน่อย อืม
ครับ
เย็นนี้อยากกินอะไรไหมคะ
อะไรก็ได้ครับ
ได้ เดี๋ยวหาอะไร ให้กินแก้เครียด โอเคไหม นี่ออฟ เมื่อไหร่คุณจะหางานใหม่ได้สักที เห็นไหมเนี่ย ใบแจ้งหนี้เต็มไปหมดเลย
ผมขอเวลาอีกนิดนะ คุณไม่ต้องกลัวหรอก ทั้งรถทั้งบ้าน ผมจะไม่ปล่อยให้ถูกยึดแน่นอน
แล้วคุณจะเอาเงินจากไหนมาจ่ายล่ะคะ ฉันน่ะรับภาระแทนคุณไม่ไหวหรอกนะ
ผมไม่ทำให้คุณเดือดร้อนหรอกไอ้ ผมสัญญา
คำสัญญา มันซื้อข้าวกิน จ่ายค่าบัตรเครดิตได้ไหมคะ มีแต่เงินเท่านั้นล่ะค่ะ ที่ซื้อข้าวกิน จ่ายค่าบัตรเครดิตได้ แล้วคุณก็เคลียร์ด้วยนะคะ
คุณจะไปไหนอะไอ้
ฉันก็จะไปจากบ้านหลังนี้ บ้านที่มีแต่หนี้ แล้วก็คนไม่มีงานทำอย่างคุณ ชีวิตฉันน่ะต้องใช้เงินนะคะ ฉันมีผัวก็อยากมีผัวเลี้ยง ไม่ใช่อยู่เลี้ยงผัวไปวันๆแบบนี้
ผมรักคุณมากนะไอ้ ผมขอเวลาหน่อยนะ ผมขอร้องละไอ้
คุณขอได้ค่ะ แต่คุณจะไม่ได้ตามที่ขอ ชีวิตฉันต้องการสิ่งที่ดีที่สุด แต่คุณไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด
ไอ้ แต่ผมรักคุณมากนะ คุณอย่าทิ้งผมไปเลย
ฉันก็รักคุณนะคะออฟ แต่ความรักมันกินไม่ได้ เลิกยุ่งกับชีวิตฉันสักที
ไอ้ ไอ้ ไอ้กลับมาก่อน
คุณลูกค้ารับอะไรเพิ่มไหมครับ
ไม่เอาละค่ะเดี๋ยวค่อยสั่งนะคะ
ได้ครับ เฮ้ย
โอ้
แกมาพอดีเลย
ทำอะไรอ่ะ
นี่ มาดู รู้ไหมว่าน้ำหอมเนี่ยใครเป็นเจ้าของ
ใครอ่ะ
ก็คุณออฟไง ออฟผัวเก่าแกอะ
หรอ
ใช่ไปเปิดบริษัทน้ำหอมแล้วนะ แล้วก็ฉันก็ไปเจอที่งานแสดงสินค้า ก็เลยลองเอาน้ำหอมอะมาขายที่ร้านดูเว้ย ปรากฏว่าขายดีมากเลยนะ
เฮ้ยดีแล้วจริงเหรอ
เออ แล้วแกเป็นไงบ้าง
อืม
หางานได้ยัง
อืม ก็ยังไม่ได้เลยอ่ะ เขารับแต่พนักงานอายุน้อย
โอ้ย แต่ก็ไม่เป็นไรนี่ แกมีผัวเลี้ยงนี่สบายจะตาย
ๆผัวบ้าอะไรกันเลิกไปแล้วจ้าฉันอะจับได้ว่านางมีเมียน้อย
อ้าว แล้วถ้างั้น แกจะทำไงวะ แกจะมีผ่อนบ้านผ่อนรถ แล้วแกเอาเงินไหนจ่าย
ก็ ไม่มีอ่ะ
โอ้ หรือว่าลองมาร่วมธุรกิจกับฉันไหม ลองดูปะ
เฮ้ยงั้นฉันขอยืมเงินแกก่อนได้ปะ
อ่ะอีนี่เป็นเพื่อนเขาไม่ให้ยืมเงินค่ะ
คุณผู้หญิงอีกท่านรับอะไรเพิ่มไหมครับ
เอาว่าแก
จะสั่งกาแฟไหม
อะไรปะฉันเลี้ยงฉันเลี้ยง
เอาลาเต้ค่ะ
ได้ครับสักครู่นะครับ
อ้าวไอ้ คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ออฟ เรามาสมัครงานอ่ะบริษัทเราเลิกจ้างแล้วเราเปิดดูเว็บเราเห็นบริษัทออฟ รับสมัครงานอยู่
อืม งั้นไอซ์ก็บอกกับฝ่ายบุคคลนะว่ารู้จักกับผมเขาจะได้รับคุณเข้าทำงาน
เฮ้ยขอบคุณนะออฟ
ผมขอตัวนะ
เอกสารค่ะ
ขอบคุณครับ
ออฟ เรากลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ไหม เราสัญญาว่าเราจะไม่ทิ้งออฟไปไหนอีก
ผมรักคุณนะไอซ์ และผมก็รอวันที่คุณจะกลับมาหาผม เพราะว่าผมเนี่ยรักคุณสุดใจ
แต่เราสัญญานะว่าเราจะไม่ทิ้งออฟไปไหนแล้วอะ
แต่คุณกลับมาในวันที่สายเกินไปแล้วไอซ์ เพราะว่าผมเนี่ยลืมคุณไปหมดแล้ว
แต่เราไม่เคยลืมออฟเลยนะ
ไม่ใช่หรอกไอซ์ แต่คุณน่ะจำผมได้ตอนที่คุณไม่มีใครต่างหาก ผมขอโทษนะ
ออฟคะ เราไปกันได้หรือยังคะ
ครับ ผมขอตัวนะไอซ์ เชิญครับ
ก่อนที่เราจะออกไปทำงานนอกบ้าน ใหม่มีความลับจะบอกค่ะ นี่เลยค่ะ ความลับของใหม่ cushion ซามิเน่ปกปิดได้ทั้งวัน สนใจสั่งซื้อ ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ